สวัสดีครับ กลับมากับ channel ice และ channel อีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในวิชาประวัติศาสตร์ป.1 นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องจันทรคตินะครับ ซึ่งจันทรคตินะครับ เราจะนับเวลาตามดวงจันทร์เป็นแบบ มันจะเป็นแบบไทยนะครับ ซึ่ง จันทรคติเนี่ยเรา จะเรียกกัน <laughs> เราจะเรียกกันนะครับ ว่า เราจะเรียกได้สองแบบคือข้างขึ้นกับข้างแรมนะครับ ข้างขึ้นข้างแรม คืออะไรข้างขึ้นข้างแรมข้างขึ้นคืออะไรก่อนเลยนะครับ ข้างขึ้นคือดวงจันทร์จะสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นนะครับ และข้างแรมคืออะไร ข้างแรมคือ ดวงจันทร์จะ เริ่มมืดลงมืดลงจนไม่เห็นนะครับ ข้างขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มนับตั้งแต่1ค่ำจนถึง15ค่ำนะครับ และข้างแรมเราก็นับเหมือนเดิมเลยคือ1ค่ำจนถึง15ค่ำนะครับ ซึ่ง ข้างแรม15ค่ำเนี่ย เราจะไม่เห็นดวงจันทร์เลย ไม่เห็นดวงจันทร์หายเกลี้ยงเลยแบบ เหมือนเนี่ยนะครับคือ ของเล่นตรงนี้ ของเล่นคือพระจันทร์นะครับ แล้วมันก็เริ่มมีวิววิวลมพัดไปกระเด็นเลยเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่ะ ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ มีความสำคัญของประเทศ วันต่างๆของประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะมันเป็นการนับเวลาแบบไทยนะครับ ซึ่ง หลักมันจะอยู่ในนี่เลยครับ เพราะหนังสือประวัติศาสตร์ แป๊บหนึ่ง มา นี่นะครับ อย่างเช่นวันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำ เดือน6นะครับ เป็นวันข้างขึ้นเนาะอะไรประมาณน่าจะใช่ขึ้นที่15ค่ำเดือนขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับ ต่อไปก็มีวันเข้าพรรษาตรงกับวัน แรม1ค่ำเดือน8ครับ แรม1ค่ำเดือน8เป็น ได้ยินแล้วใช่ไหมครับเป็นแรมแรมแปลว่าเป็นข้างแรมนะครับ ต่อไปวันลอยกระทงตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12นะครับ วันข้างขึ้นนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีการ เรียก เดือนของโอ้ย เป็นการ เรียกชื่อเดือนแบบจันทรคตินะครับ โดยเขาจะนับเดือนหนึ่งเขาไม่ได้นับพูดได้ว่าเดือนหนึ่งนะครับ ในประเทศไทยเราจะพูดว่าเดือนอ้ายและเดือนที่2เป็นเดือนยี่แล้วก็เดือน3เดือน4จนถึงเดือน12นะครับสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับ แต่เรื่องจันทรคติยังไม่จบเท่านี้นะครับ เรายังมีการนับอีกแบบหนึ่งคือเราจะได้มาจากประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเขาจะนับเป็นแบบมีปีนักษัตรอะไรแบบนี้นะครับ มันจะมีเราจะเรียนเราจะคุยกันใน ตอนต่อไปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย